ต่อเสร็จแล้ว ต่อแล้วก็เสียบปลั๊กดูครับผมว่ามากี่โวลต์นะท่านผู้ชมครับผม หนึ่ง สอง สาม แป๊กแป๊ก 117 110 กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม สวัสดีครับ <coughs> คลิปนี้ก็มาชมครับผม จุดต่อต่างๆของสวิตชิ่งนะก่อนที่เราจะทำการลงมือทำก็ต้องมาเช็คดูก่อนครับผม ด้านหลังครับผม capacitor สามลูกสวิตช์ไฟนะ สองข้างนะ อิสระเลยนะ นั่นก็ถือว่าออกแบบมาดีนะท่านผู้ชมครับผมนะ สีแคปก้อนใหญ่นะ ไฟมันก็จะมาดูจุดครับผม ในจุด <coughs> ตรงนี้ 75 ถึง 250 โวลต์ 175 170 ยานะ 175 ถึง 250 โวลต์นะ AC นะฮะ ก็เราคงจะเข้าใจว่ากันนะฮะ อันนี้ก็เป็นปลั๊กนะฮะ นี่เป็นปลั๊กเสียบนะ นี่ ปลั๊กเสียบครับผม นี่ มันบอกเลย AC 150 175 ครับ ถึง 200 รับแรงดันถึง 250 โวลต์ ถือว่าสุดยอดนะฮะ ไฟบ้านเราก็ 220 นี่รับได้ถึง 250 โวลต์นะฮะ ฝั่งนี้ก็โอเคนะท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวผมถอดออกก่อนนะฮะ มันเกะกะในการยกนะ <coughs> เนี่ยไฟเข้า สวิตช์ออกมา เข้าตัวนี้ ตัวนี้มันรู้สึกว่า ไอ้โดนัทมีลูกเดียวนะ โดนัท ต่อไปนะ ไปดูจุดต่อไปครับผม ด้านข้างมีไหม เช็คดูดิ ด้านข้าง น่าจะไม่มี มีแต่เสา นี่ดูด้านอีกต่อไป อึ๊บ ด้านหน้าเลย นี่ ที่ใส่พัดลมนะ น่าจะเป็นที่ใส่พัดลมนะ ดูสังเกตมีรู น่าจะใช่นะฮะ นี่ เอาแบบมาให้ใส่พัดลมได้นะ ตรงนี้ เพื่อจะดูดตัวนี้ด้วย ดูดตัวนี้ออก เป่านะ ที่จุดต่อ จุดต่อนี่ครับผม นี่ แฟนนะ เขียนนี่นะ นี่ ฝั่งนี้นะ ด้านล่างนี่บวก ฝั่งนู้นลบ มันออกแบบมันดีครับผม บัดกรีข้างบนเลย ยื่นด้านล่างก็ได้ แฟน ไม่รู้มีกี่จุดนะ หนึ่งจุด ฝั่งนี้จุดหนึ่งอะ เราจะใส่ไฟที่วิ่งตรงไหน <laughs> เราจะใส่ไฟวิ่งตรงไหน แล้วก็จะใส่ไฟหน้าแท่นตรงไหนฮะ ร่วมกันนี่เหรอ ไฟวิ่งอันหนึ่ง หน้าแท่นอันหนึ่งเหรอ รู้สึกจะมีสองจุดนะท่านผู้ชม ฝั่งนี้ กับฝั่งนี้หรือเปล่านะ ดูดิ ฝั่งนี้ มีสองฝั่งแยกซ้ายขวา เนี่ย นี่แหละ บวกลบ แฟน แล้วเราจะ แล้วไอ้ไฟหน้าแท่นเราต่อยังไง <laughs> ร่วมกันเลย ไฟหน้าแท่น กับป้องกันลำโพง มี2จุดนะซ้ายขวานะพัดลมครับแฟน ไม่มีเผื่อเลยครับผม กันลำโพงอะไรไม่มี ดูด้านหน้าครับผม ด้านหน้าก็ มีฟิว นะบอกไว้ชัดเจนครับผม20 แอมป์ เนี่ยนี่20 แอมป์ บวก20แล้วก็ ลบ20นะ นี่ต้องสังเกต ไอ้นี่นะนี่ลบนะ ฝั่งนี้บวก อันนี้ลบ อนุกรม กันอยู่นี่ ขนานกันอยู่ครับ ฝั่งนี้ลบ ฝั่งนี้บวก นี่ ฝั่งนี้ลบแน่นอนนะ แต่ไม่มี สัญลักษณ์เราก็ต้องสังเกตคาพาวครับ อยู่ฝั่งลบน่าจะต้องฝั่งลบนะนี่ อยู่ฝั่งลบ อันนี้ GOC นะ NOC G9 สองอัน 92 92นี่บวก บวกนะ นี่ต้องสังเกต ให้คาปาด้วยนะ นี่ ฝั่งบวก อันนี้ก็ ฝั่งบวก ฝั่งบวก นี่กาว GAC นะตรงกลางสองอันสองจุด นี่ก็เป็นลบนะฮะก็คงมีเท่านี้แหละครับผม จุดต่อนะ ไฟเข้าสองจุด หลอดลม ตรงนี้สองจุด อันนี้อีกสองจุด ตรงนี้ไฟลบ สังเกตไอ้ตัวนี้ขาวๆนี่ลบ กาวตรงกลาง แล้วก็บวก ฝั่งนี้ก็บวก กาว แล้วก็เป็นฝั่งลบนะฮะลบ กาวบวก เรามาวัดไฟดูครับผม ว่ามันมากี่โวลต์ครับผม แป๊บหนึ่งครับ ต่อเสร็จแล้ว ต่อแล้วก็เสียบปลั๊กดูครับผมว่ามากี่โวลต์นะท่านผู้ชมครับผม หนึ่ง สอง สาม แป๊กแป๊ก 117 118 มันไม่มีการโหลดนะ มันไม่มีการโหลดมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะฮะการสวิตช์เนี่ยครับ มันจะสวิตช์ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ เพราะไม่มีการโหลดครับผมนะ มันต้องมีการโหลดนะครับผม โหลดการใช้งานนะครับผม ถือว่าเงียบครับผม ไอ้อุปกรณ์พวก โห แรงนะครับ ไฟขึ้น <laughs> 120 กว่านะท่านผู้ชม มันต้องมีการโหลดนะฮะ มันถึงจะ มันต้องมีการดึงกระแสนะ เข้าไปเลี้ยงนะฮะ ถ้าเราวัดอย่างนี้มันก็ไม่รู้ครับผม ว่ามันจะนิ่งตรง ต้องมีการนะโหลดของโมดูลครับผม คลิปนี้ก็วัดดูครับว่าไฟมาเท่าไหร่ครับ แน่นอนครับ 115 ถึง 120 นะครับผม ขอจบก่อนนะครับผม สำหรับการวัดดูนะฮะ รอบๆจุดต่อของสวิตชิ่งนะฮะ 3,800 บวก 3,800 พีค 5,000 วัตต์ RMS ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปครับผม ท่านผู้ชมครับ
ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผม ขอบคุณครับ